ตอนนั้นที่เอ่ออยากไปผ่าตัดนี่เพราะอะไรนะครับ
มีริ้วรอยตรงช่วงหางตากับใต้ตานะคะ อยากจะผ่าเพราะว่าอย่างที่ไปปรึกษาเขาบอกว่า
อืม
ริ้วรอยหางตาใต้ตาหายร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ที่พอทำหลังจากทำเสร็จช่วงแรกๆมันก็คือโอเคตึง
อืม อืมพอผ่านไปสักหนึ่งเดือนสองเดือนแล้วเป็นยังไงบ้างเล่าหน่อย
ก็กลับมาเหมือนเดิมคือมีริ้วรอยเยอะเหมือนเดิมช่วงหางตา
อืม
แล้วก็
อืม
ใต้ตาเรื่องริ้วรอยกับไม่ไม่ไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่เขาบอก
อืม อันนี้คือความเข้าใจผิดของคนไข้ดูโฆษณามาเยอะๆหรือบางทีคุยกับคนที่ไม่ใช่หมอตอนแรกเขาบอกว่าจะหายร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คนที่พูดนี่เป็นหมอหรือเปล่าครับ
เออไม่ใช่อะไม่ใช่เป็นหมอ
หลายคนจะเข้าใจว่าการผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยมันจบคือผ่าแล้วตึงเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่ถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกันใหม่นะอย่าลืมว่าผิวชั้นบนเพราะว่าปีนี้สี่สิบเก้าเนอะใช่ไหมเออเวลาที่เราอายุเลขสี่เนี่ยหมอบอกได้เลยหรือเลขห้าเนี่ยลองสังเกตตัวเองก็ได้อะใครรู้สึกบ้างว่าคอลลาเจนที่ผิวหน้าเราเนี่ยมันไม่เด้งเหมือนตอนวัยรุ่นต่อให้เราไปผ่าตัดดึงหน้าเย็บมาแล้วก็จริงเนี่ยแต่ผิวชั้นบนเราคอลลาเจนยังไม่แน่นนะครับเพราะงั้นไอ้พวกริ้วรอยอะไรต่างๆหรือความหย่อนอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปค่อยๆเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นนะเพราะงั้นหลายคนที่เข้าใจผิดว่าไม่ต้องมาเสียเวลายิงซ่อมหน้าไม่ต้องยิง Thermage ไม่ต้องยิง ArBeaute เราไปผ่าตัดทีเดียวจบเลยนะครับมีใครคิดอย่างนี้บ้างอ่ะช่วยคอมเมนต์มาหน่อยอ่ะช่วยแชร์ให้หมอหน่อยแต่ถึงเวลาจริงๆมันอาจจะไม่ได้จบแบบนั้นนะถ้าผิวชั้นบนเราหย่อนเราก็ต้องซ่อมผิวชั้นบนด้วยหลังจากผ่ามาแล้วเอ่อทำไมถึงเลือกอยากจะมาฟื้นฟูด้วย
ที่เพื่อนแชร์ TikTok มา
อ๋อขอบคุณมากเลยรู้สึกยังไงบ้างเวลาที่หมอแชร์เรื่องของความรู้
มันก็รู้สึกมันแตกต่างตรงที่ว่า
อืม
อย่าง Filler ปกติที่เคยเห็นส่วนเคสหลักๆส่วนมากก็จะฉีดใต้ตา
อืม อืม
ร่องแก้มแต่จะไม่เคยเห็นคนที่เขาบอกว่าฉีดกระดูกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม โอเคก็รู้สึกว่าได้ความรู้อะไรที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเนอะใช่ไหมครับแล้ว
ใช่ใช่แตกต่างกันเยอะค่ะ
ตัวบูเต้เนี่ยเป็นตัว monopolar อาร์ เอฟ นะครับหลักการหลักการเดียวกับ Thermage นะครับเอ่อคือจะยิงซ่อมที่ผิวชั้นบนเต็มๆเลยตัวบูเต้เนี่ยจะเป็นของเกาหลีส่วน Thermage จะเป็นของอเมริกานะครับจริงๆเทคโนโลยี Thermage ของอเมริกาเนี่ยดีแต่ว่าบางทีมันเจ็บแล้วคนไข้อาจจะไม่สะดวกมายิงทุกปีพอหมอใช้เป็นตัว ArBeaute ของเกาหลีและยิ่งตอนนี้หมอมีโควต้าที่สามารถเบิกได้วันนี้ก็เบิกให้คนไข้ด้วยเนอะนะครับคือหัวยิงดีไซน์ของเกาหลีคือเป็น honeycomb pattern นะเพราะงั้นพลังงานจะกระจายเป็นรังผึ้งคนไข้ก็จะเจ็บน้อยกว่ายิง Thermage happy ไหมหมอไม่ได้จ้างดาราไม่ได้ไปอยู่ในห้างค่าเช่าแพงๆแต่ว่าเอา budget ตรงเนี้ยมาเป็นตัววงเงิน exclusive ให้คนไข้ได้เบิกโควต้าแล้วก็ตัดตัววงเงิน
happy ค่ะค่ะประหยัดงบได้เลย
นะครับ ถ้าใครได้ประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อให้หมอนิดนึงส่วนใครอยากเบิกตอนนี้คนทักมาอยากเบิกไอตัว ArBeaute ในไลน์เยอะไหม เนอะเกาหลีไทยวิดีโอส่งมา congratulation ได้อันดับหนึ่ง สองปีที่เขาตกใจคือวิทำไมปี สองพันยี่สิบ ขนาดมีโควิดขนาดปิดคลินิกทำไม ยอดจองหัวโควต้าถึงเยอะกว่าปี สองพันสิบเก้า เพราะว่าคนไข้หมอน่ารักไปช่วยบอกต่อ